โอ้ยสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยครับผม วันนี้ผมจะมาบอกเรื่องแค่เรื่องแค่สำคัญสำคัญพอละ ก็จะถามว่าทำไมเสียงผมเป็นแบบนี้ก็เพิ่งตื่น ใช่เพิ่งตื่น ปกติผมเพิ่งตื่นผมไม่ทำคลิปหรอกแต่ว่ากลัวมีคนทำก่อนไง เออ ก็เลยมาทำแล้วกัน จุดแรกผมบอกถึงไอ้ราคาของดาบก่อนแล้วกันนะ แหลกนะเนี่ย โอ้โหทำใจแล้วกันนะ ทำใจดูมันแหลกอย่างนี้ไปแล้วกันนะ อ่ะ เรามาดูกันก่อนว่าดาบมันกี่บาทกัน อ่า เจอละ มันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้ อยู่ขอบๆเลย อ่ะ เราคุยกับมัน ดาบแรกจะอยู่ที่ อ่า เท่าไหร่นะ แสนห้าใช่ไหมวะ เอ๊ะ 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 เอาเป็นว่าประมาณแสนห้าแล้วมั้ง เดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอคลิปให้แล้วกัน อ่า ดาบต่อไปเจ็ดแสนซื้อมา เจ็ดแสนสิบซื้อว่ะ อือหือหายไปไหนพริบตา อ่ะ ส่วนดาบสิบสามกี่บาท ห้าล้าน โอเค กูไม่ซื้อ กูจะไปรีผลเว้ย โอเค นี่แหละ ดาบแรกน่าจะแสนกว่า มั้ง เอ้ย หนึ่งแสน น่าจะหนึ่งแสนแหละ เดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอคลิปให้แล้วกัน ใช่ สำหรับคนที่แบบบอกว่า โอ้ แหลกชิบหายเลย ไอ้สัตว์โคตรแหลกเลยเกมหานี่ ผมก็แนะนำให้ออกเข้าใหม่ ออกเข้าใหม่มันก็จะช่วยทำให้ลื่นขึ้น อย่างเช่นเมื่อกี้เห็นผมว่าโคตรแหลกใช่ไหม เดี๋ยวผม อ่ะ เห็นไหม แหลกเหมือนเดิม เอ้า <laughs> ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ เออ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 ไม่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  อ้าว ทิ้งไปแล้ว ไม่นะ เข็มทิศฉัน หาเจอเดี๋ยวผมไปบอก เดี๋ยวผมบอกที่รีผลแล้วกันนะ โอเค ผมหาก่อน เอ๊ะ ว่าไงนะ หกแสนอย่างนั้นเหรอ แบ็คเล็กไม่ซื้อซื้อคาราเต้นี่แหละ เออ ซื้อมาแล้ว ไหนดู skill สิ skill Q ปุ๊บ อ้าว แหลก skill Q ปุ๊บ ว้าว โอ้ my god แม่งไม่เท่เลยว้าว มา skill E ปิ้ว อ้าว แหลก ปิ้ว ปล่อยขึ้นน้ำออกไป ใกล้อยู่นะ skill เอ้ย skill F กลายเป็นมนุษย์เงือก น่าจะลงน้ำได้นะ skill อ่า ฮะ อ่ะ เฮ้ย มานารถ มานารถ อ๋อ อยู่ มันแปลว่า แปลว่าอยู่ในน้ำได้ งั้นเรามาทดลองกันดีกว่า ว่าถ้าใช้ชาร์กแมนแล้วอยู่ในน้ำ มันจะเพิ่ม defense หรือเปล่า อ่า น่าสนใจใช่ไหมล่ะ น่าสนใจใช่ไหมล่ะ อ่า ก่อนอื่นเราจะแปลงก่อน แปลงร่าง เอ้ยเดี๋ยวใส่อาคีก่อน skill F อ่า แปลงละ แล้วก็ลงไปในน้ำ ดูดิ defense เพิ่มไหม ไม่ ไม่เพิ่ม ไม่เพิ่ม อ่ะ ยังไม่เห็น skill คาตานะเลย สอง สองอันเนี่ย ไหนลองดูดิ skill คิว เป๊ะ เอาแหละ น่าจะเป็นพายุนะใช่ไหม โอ้ย lag โว้ย เดี๋ยวจะไม่ทำคลิปแม่งละ คิวอะ ฮะ อะไรวะ คิวไหมดิ ปุ๊บ อ๋อ กลายมันเป็นแบบเหมือนขึ้นดาบรอบๆตัว skill E ปุ๊บ เหมือนเป็นเหมือน skill พุ่งใช่ไหม ใช่แล้วมั้ง skill อ่า อ๋อ เป็นพายุ ส่วน G ก็เป็นฮาคิ อ๋อ โอเค โอเค หาคนต่อ เอ๊ะ ฟาร์มต่อ เพราะมันยังไม่ถึงเวลาเนี่ย ยังไม่ครบหนึ่งชั่วโมง มันจะเกิดทุกๆสามสิบนาที โอเค รอไป โอ้นั่นคือเกาะสกายเพียเหรอ นู่นน่ะ เอ้ย ไม่ใช่หน้าผม นั่นน่ะ เห็นไหม นั่นเกาะสกายเพีย เย็ดเข้โคตรสูง โห โอ้ สูงเกิน มันต้องใช้ผลบินไปอย่างเดียวเลยเนี่ย โอเค ใช่ จุดซื้อฮาคิจะอยู่ตรงนี้นี่ เสาสูงๆนี่เลย มันจะอยู่ข้างบนนั้นน่ะ เดี๋ยวพาไปดู อ่ะ โอเค เนี่ย อะไรเนี่ย Random Win Winner Nest บะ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  อ่ะ เราต้องขึ้นไปข้างบนเนี่ย ไม่ ตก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  อ่ะ นี่นี่นี่ตรงนี้เลย ซื้อฮาคิ แล้วก็มาใส่แบบเท่ๆอย่างงี้ อ่า เป็นไงล่ะ นี่ คุยกับแรลลี่เลย อ๋อเบอร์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 ราคามันจะประมาณเจ็ดแสนเอ้ยหกแสนหกแสนเฮ้ย เออ ใช่หกแสน เฮ้อเจอพวกขยะ มันแบบไล่ฆ่าคนอื่นใช่ไหม ผมก็เลยออกเกมแล้วกัน คือมันก็แบบ ไอ้พวกนี้มันคือแบบ เฮ้ย ทำไปเพื่อ เพื่ออะไร เพื่อ เอาเข้าหัว เข้าหัว แต่มันทำให้คนอื่นเนี่ย รำคาญเว้ย แต่เอา เอาครั้งเดียวโอเค เออ มันก็ลากเข้าหัวปกติ แต่ไอ้พวกสแปมคิวเนี่ย คืออะไร คืออะไร ความสนุก บูลลี่ อะไร ยังไง ฮะ ไม่เข้าใจ เออ ใช่ มันจะมีโค้ดใหม่มานะ โค้ดชื่อว่า อ่า โอ้โห เปิดคลิปตั้งนานเพิ่งให้โค้ด นั่นแหละ สิบ เค ไลท์ เดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้แล้วกัน เอ๊ะ อ๋อ นี่ไง แสนห้า เยอะอยู่นะ เออ ใช่ สำหรับคนที่แบบ อะไรนะ อ่า ยังไม่รู้ว่าที่เพิ่ม quest มันอยู่ตรงไหน ผม โอ๊ย แหลกชิบหายเลย ทำใจแล้วดูต่อไปแล้วกันนะ อื้อหือ แหลกมาก แหลกปุดๆ เออ ใช่ ตรงนี้ก็มีที่ขายขาดำซันจิ แต่ผมเอาชาร์กแมนไปแล้วไม่ต้องซื้อหรอก ที่จริงมันซื้อมันก็เปลี่ยนได้นะ ถ้าจำไม่ผิด นี่ มันจะอยู่ข้างล่างนี่เลย เราเกิดมาใช่ไหม มาข้างขวาเลยเห็นไหม นะ เกิดมาเดินมา ปึ๊บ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  เอ้ย ขวาว่ะ ซ้าย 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 ลองคิด ลองคิด นี่ ตรงนี้เลย พอเราซื้อมามันจะเป็นสมุด สมมติอันนี้เป็นสมุดนะ แล้วมันก็เราต้องกดใช้เว้ย แล้วมันก็จะมีควันดำๆมา เราก็จะได้สอง quest โอเค โอเค ตามนี้ ไป ไปต่อ เฮ้ย แหลกเว้ย อือหือ หยุดอัดคลิปแม่ง อ่า ถึงแล้ว ลอง เออ ลองหาผลก่อนดีกว่า ก่อนนี้มันมีผลไหมวะ ไม่รู้อะ หาหาดู เพราะมันก็มีต้นไม้เหมือนกันนั่นแหละ โอเค ไม่มีก็ไม่มี นี่ นี่คือตัวสุ่มผล ใช่ไหม ใช่เลยมั้ง สุ่มผล อ่า จะให้ดูราคาผล ยี่สิบห้าล้านบาทต่อสุ่มผลหนึ่งอัน หรือถ้าคุณบ้านรวยคุณสามารถใช้ Robux ได้ได้ได้ ไอ้เหี้ย หนึ่งพัน Robux บ้าเปล่าใช่ ไม่เอา ไม่มีตังค์ มีแค่สามสิบห้า อ่า ส่วนตัว ตัวรีผล เฮ้ย เอากล่องก่อน มันมีโอกาสได้ผลด้วย ปึ๊บ ไม่ได้ อ่า ตรงนี้ คือ ตัวอะไร นี่ คือที่ remove your food กด yes ยังไม่อยากกด yes อ่ะ อ่า ลองกดให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันนะ น่าจะใช้ตังค์ห้าล้านนะ ใช่ไหม ผมไม่อยากกดอ่ะ ผมยัง ยังต้องใช้ อ๋อ นี่ไง นี่ไง คุณต้องใช้ตังค์ห้าล้านหรือห้าร้อย Robux นี่ เห็นไหม อ่า ใช่ใช่ใช่แต่ผมยังไม่รีเลย ผมยังไม่รี ยังไม่รี ส่วนไอตัวข้างหน้านั้นคืออะไรไม่รู้ เดี๋ยวไปดูกัน เอา เอากล่องก่อน ปึ๊บ อ่ะ เรามาดูกัน ไอ้นี่คือใคร มึงคือใคร Blacksmith Hello อ่า blah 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 คุณอยากได้ blah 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 item blah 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 อ่ะ โอเค หืม อ่ะ ไม่ เฮ้ย อ๋อ โอเค เอา เอาดาบอะ โอเค What ดาบกูล่ะ เอาดาบกูคืนมา ไอ้ย อ้าว <laughs> อย่าบอกนะว่าดาบกูหายอะ โอเค เอาซอส โอเค เฮ้ย ดาบกู <laughs> เอา เอา ไอ้ มันคืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อ่า โอเค ซื้อใหม่วะ กูท้อ โอเค ไม่เป็นไร มันอาจจะให้ของคืนอยู่มั้ง โอเค เอาเป็นว่าอย่าไปคุยกับมันแล้วกันนะทุกคน ไอ้เหี้ยนี่แม่งต้มตุ๋นนี่วะหรือกูอ่านไม่ดีก็ไม่รู้ มันบอกให้เอาอะไรเนี่ย โอเค มึงเป็น blacksmith ไม่ใช่เหรอ ทำไมมึงเอาของกูไปอ่ะ มึงเอาไปมึงก็ต้องเอาให้กูสิ อ้าว นี่ก็ได้เหรอวะ โอเค จะจบคลิปแบบเซ็งๆ ดาบหายอย่างนี้แหละ โอเค ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วย คลิปใหม่จะมาเมื่อไหร่ไม่รู้เหมือนกัน โอเค สำหรับคลิปนี้มีเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ ไปละ บ๊ายบาย บาย